สวัสดีค่ะเพื่อนๆยายนิดก็จะพาเพื่อนๆมาทำแกงอ่อมขี้เหล็กนะคะเพื่อนๆยายนิดคิดว่าจะแกงไปวัดนะคะเพื่อนๆเอ่อยายนิดได้ขี้เหล็กมาจากกัลยาณมิตรที่ใจดีนะคะเป็นผู้ใหญ่ที่นับถือนะคะ ให้ขี้เหล็กมานะคะเอามาจากเมืองไทยนะคะเพื่อนๆเป็นขี้เหล็กแช่แข็งนะคะเพื่อนๆคือต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอามาแช่แข็งนะคะ แล้วก็ จะแกงใส่กับหมูย่างนะคะ หมูย่างคลิปก่อนที่ยายนิดทำนะคะเพื่อนๆก็จะแกงใส่หมูย่างนะคะแล้วก็ มีหัวหอมหัวกระเทียมนะคะ แล้วก็ ซุปนะคะซุปผักนะคะซุปผักสองก้อนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ปลาหมึกนะคะปลาหมึกแห้งนะคะยายนิดจะแกงใส่ปลาหมึกแห้งด้วยนะคะ แล้วก็มีใบยะนางนะคะใบยะนางก็ เป็นใบเป็นใบยะนางแช่แข็งนะคะเพื่อนๆก็เอามาปั่นนะคะก็จะเขียวได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนเขียวได้ไม่เยอะนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องแกงนะคะ เครื่องแกงนี้ก็ปั่นนะคะเพื่อนๆเป็นเครื่องแกงก็มีพริกนะคะพริกหัวหอมหัว หัวตะไคร้นะคะเพื่อนๆแล้วก็ข้าวเบือนะคะ เห็นที่ใส่ลงไปเลยนะคะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยเห็นไหมคะข้าวเบือนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะแล้วก็ เดี๋ยวนี้จะใส่อุปกรณ์ต่างๆลงไปเลยนะคะเครื่องปรุงนะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะใส่ซุปลงไปเลยนะคะ ซุปซุปก้อนนะคะเป็นซุปผักนะคะ เป็นซุปผัก เดี๋ยวนี้ไม่มีผงปรุงรสนะคะยังไม่ได้ไปซื้อเลยนะคะ ตั้งแต่คลิปก่อนแล้วก็ยังไม่ได้ไปซื้อเลยนะคะเพื่อนๆยังไม่มีเวลานะคะ เฮ้ยตายลงไปข้างล่าง ใส่ซุปลงไปเลยนะคะเพื่อน แล้วก็จะใส่ปลาหมึกลงไปเลยนะคะ ปลาหมึกนะคะ วันนี้ก็จะใส่ปลาหมึกใส่ลงไป เป็นตัวอย่างนี้เลยหรือว่าจะ ต้องหั่นนะคะเพื่อนๆใหญ่เกินไป อย่างนี้ก็จะใส่ปลาหมึกลงไปเลยนะคะ ใส่ลงเป็นตัวไปเลยนะคะเพื่อนๆคราวก่อนยายนี่แกงใส่หน่อไม้ก็ทำเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แต่อันนี้จะใส่เป็นตัวๆนะคะเดี๋ยวค่อยหั่นทีหลังนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาหั่นหมูนะคะเพื่อนๆหมูย่างนะคะ ดูนะคะเดี๋ยวนี้ล้างมือสะอาดดีแล้วนะคะเพื่อนๆมาหั่นหมูย่างกันนะคะ รู้สึกว่าจะชิ้นใหญ่ไปนะคะเดี๋ยวจะหั่นอีก ถ้าเราทำไปวัดก็อย่าทำอาหารที่มันชิ้นใหญ่ๆนะคะ ใหญ่เกินไปนะคะ เอาที่พอดีคำเนาะ อย่างนี้ก็จะหั่นหมูไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้เราก็จะใส่ขี้เหล็กลงไปนะคะเพื่อนๆ ขี้เหล็กนะคะ ขี้เหล็กที่ต้มละเอียดต้มจืดแล้วนะคะเพื่อนๆใส่ขี้เหล็กลงไปนะคะแล้วก็ หอมกระเทียมนะคะ เดี๋ยวหมูเราจะใส่ที่หลังนะคะหมูสุกแล้วนะคะ อันนี้คือหมูย่างนะคะ หมูย่างนะคะเราจะใส่ทีหลังนะคะ อย่างนี้แกงเสร็จก็จะใส่ถุงไว้ก่อนนะคะเพื่อนจะแช่แข็งไว้ก่อนเพราะว่ายังไม่ได้ไปวัดเอ่อจะไปวัดวัน เอ่อวันเสาร์นะคะอีกสองสามวันนะคะ ทีนี้แกงก็เดือดแล้วนะคะเพื่อน แกงอ่อมนะ ก็จะใส่หมูย่างลงไปเลยนะคะ ต้นหอมไม่มีนะคะเพื่อน ตอนจะเอาไปวัดค่อยเอาใส่ต้นหอมอีกทีที่หลังนะคะ ตอนนี้แกงตอนค่ำนะคะแกงไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวนี้จะไปเอาปลาร้ามาใส่ก่อน อย่างนี้ก็จะใส่ปลาร้าลงไปนะคะเพื่อนๆ น้ำปลาร้านะคะ ปลาร้านะคะกระปุกนี้นะคะ ที่กัลยาณมิตรใจดีเอามาให้นะคะ อันนี้ปลาร้าก็ มีคนให้มานะคะกัลยาณมิตรที่ใจดีให้มาแล้วก็ ขี้เหล็กก็ กัลยาณมิตรที่ใจดีให้มาเช่นกันนะคะเพื่อนๆ สรุปแล้วก็ มีคนให้มานะคะเพื่อนๆกลับไปเมืองไทยมาก็เอาขี้เหล็กมาฝากนะคะเพื่อนๆ แกงของเราก็ใกล้สุกแล้วนะคะเพื่อนๆ ปลาหมึกนะคะ อันนี้คือ หมูย่างนะคะเพื่อนๆ ชิมดูแล้วนะคะนัวมากเลยนะคะเพื่อนแซ่บนะคะ มันจะเอ่อออกนัวๆแบบปลาหมึกนะคะเพื่อนปลาหมึกด้วยแล้วก็หมูย่างด้วยนะคะ จะหอมๆนะคะเพื่อนๆเดี๋ยววันที่ไปวัดเย็นนี้ก็จะมาอุ่นอีกทีนึงแล้วก็จะใส่ต้นหอมลงไปนะคะ ตอนนี้ก็คือยังไม่ได้ใส่ต้นหอมนะคะเพื่อนๆ แกงอ่อมขี้เหล็กนะคะเพื่อนๆมาทานแล้วก็มาทานด้วยกันนะคะแล้วก็จะแบ่งเอาไปวัดนะคะไม่ได้ไปหมดนี่นะคะ จะแบ่งเอาไปวัดนะคะเพื่อนๆ ปลาหมึกนะคะ ใช้ประโยชน์ได้มากมายเลยนะคะปลาหมึกนะคะเพื่อนๆ ทีนี้จะใส่ลูกโดดลงไปนะคะเพื่อนโดดลงไปเลยนะคะ ทำการโดดลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อน แกงขี้เหล็กของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมขอให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยค่ะขอบคุณที่เข้ามาชมนะคะ แกงขี้เหล็กหมูย่างใส่ปลาหมึกแห้งนะคะเพื่อนๆก็จะแบ่งไปวัดด้วยนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ